สิบสองเมตรเจ็ดเซนติเมตร สูงหนึ่งเมตร ต่อมาฐานรองรับต้นเทียน ชาวคุ้มวัดบุรพาอุบลได้จัดทำเป็นนาคปักสิน เป็นฐานรองรับลำต้น
มีความยินดีน้อมรับคำแนะนำติชม เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาศิลปะเทียนพรรษาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ชาวกลุ่มบันดูขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกหน่วยงาน ที่ได้ให้เกียรติมางานหนึ่งร้อยเก้าสิบสามปี ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษา เมืองเทียน เมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสน จังหวัดอุบลราชธานี และได้ให้ความสงเคราะห์อุปถัมภ์สนับสนุน แม่เอียงส้ม มหาพญาที่มูล นางเมืองบัวเขียว นางประภัสสรโคตรมงคล นายการสอนอาจ สิบเอกปิยราชสอนอาจ วัดศรีประดู่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถนนบูรพานอก จุดเริ่มต้นถนนสรรพสิทธิ์บ้านดู
พระสุวรรณสามมีจิตใจเมตตาไม่เคยทำอันตรายต่อฝูงสัตว์ พระสุวรรณสามจึงมีเพื่อนเป็นฝูงสัตว์นานาชนิด ถัดมาเป็นยักษ์ซึ่งเป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสี มีนามว่ากบิลยักขราชได้ออกมาเที่ยวล่าสัตว์ที่พระสุวรรณสามมาตักน้ำไปให้พ่อแม่กบิลยักขราชเห็นพระสุวรรณสามก็แปลกใจว่า พระสุวรรณสามเป็นมนุษย์หรือเทวดา เหตุใดจึงเดินมากับฝูงสัตว์จึงคิดที่จะยิงธนูใส่
พันตัวเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นะคะ
ขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณครับ
หนึ่งบาทของเรามาแล้วนะคะเมื่อสักครู่
ครับขอเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยโทวุฒินันท์เทียมสุวรรณนายกเทศมนตรีเมืองเดชอุดมนะครับ
ร่วมกันบริจาคนิดนึงนะคะช่วยกันนะคะ
ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์เชิญครับ